สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ครับผมพามาชมกับระบบภาพกันบ้างแล้วกันครับซึ่งวันนี้ก็จะเป็นชุดรับส่งสัญญาณภาพแบบไร้สายนะครับเป็นของแบรนด์ VAVE ครับชื่อรุ่นก็จะเป็น WPS-DUO-KIT นะครับชุดนี้ก็เป็น Wireless Presentation นะครับหรือตัวช่วยที่จะส่งภาพจากอุปกรณ์มือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กต่างๆเนี่ยขึ้นไปที่หน้าจอที่ต้องการนำเสนอข้อมูลโดยชุดรับส่ง WPS-DUO-KIT ชุดนี้ก็จะรองรับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 4K เลยครับแล้วก็ชุดนี้ก็จะสามารถใช้งานส่งภาพขึ้นจอได้พร้อมกัน 2 อุปกรณ์เลยครับแต่ก็รองรับการสะท้อนหน้าจอแบบ AirPlay ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นการสะท้อนหน้าจอจากอุปกรณ์มือถือหรือแท็บเล็ตเนี่ยก็จะสามารถขึ้นหน้าจอได้ทีละ 1 หน้าจอเท่านั้นครับชุดนี้ก็เป็นชุดที่ใช้งานง่ายๆครับเป็นแบบ plug and play เลยเสียบแล้วก็ใช้งานได้เลยไม่ต้องลง driver หรือว่าไม่ต้องลงซอฟต์แวร์อะไรเพิ่มเติมแล้วครับโดยระยะการใช้งานเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 30 เมตรนะครับในที่โล่งนะครับแต่ถ้าใช้งานจริงก็อาจจะลดทอนลงมานิดนึงนะครับสำหรับที่ตัวรับเนี่ยก็จะมี Wi-Fi built-in เข้ามาด้วยครับก็เป็น Wi-Fi 5G ด้านหลังเนี่ยมีช่องสำหรับต่อสายแลนกับเราเตอร์เพื่อใช้งานกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของเราได้ด้วยครับผมสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะได้เนี่ยเขาจะให้เป็นตัวส่งมา 2 ตัวเลยครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นแบบ USB Type C อันนี้ก็เสียบเข้ากับอุปกรณ์ที่รองรับที่มีช่อง USB Type C ได้เลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับจะเป็นในรูปแบบของ HDMI แต่ตัวนี้ก็ต้องใช้การจ่ายไฟจากช่อง USB ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อุปกรณ์เบื้องต้นก็จะมีเป็นสายสัญญาณสั้นๆเป็น USB แล้วก็ HDMI แถมให้เรามาในกล่องด้วยครับในส่วนของตัวรับเนี่ยก็จะให้มา 1 ตัวครับแล้วก็มีเสาสัญญาณมาให้เรา 2 ต้นด้วยครับในการใช้งานครั้งแรกเนี่ยก็เราต้องนำตัวส่งและตัวรับเนี่ยเสียบ USB เข้าหากันก่อนนะครับเพื่อทำการจับคู่เมื่อเขาจับคู่กันเรียบร้อยแล้วเนี่ยสัญญาณที่ตัวส่งเนี่ยจะเป็นสีแดงค้างไว้ตลอดเลยครับอันนี้ก็คือเขาจับคู่กันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันเลยนะครับโดยผมจะต่อกับจอที่อยู่ด้านหลังของผมแล้วก็ลองส่งสัญญาณขึ้นไปให้ดูนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมนำตัวรับไปเสียบที่จอที่ต้องการจะขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปครับผมก็จะใช้ตัวส่งที่เป็น HDMI ตัวนี้ครับเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ครับเขาก็จะมีสาย HDMI สั้นๆแล้วก็เป็น USB แบบนี้แถมมาให้ด้วยนะครับเราเสียบทั้ง2เส้นเลยเข้าที่คอมพิวเตอร์ครับแล้วเราก็รอสักพักหนึ่งนะครับพอไฟหยุดกระพริบแล้วเนี่ยก็จะขึ้นเป็นสีน้ำเงินค้างไว้แบบนี้เลยแล้วเราก็จะสามารถส่งภาพขึ้นหน้าจอตรงนู้นได้เลยโดยการกดไปที่ตัวส่ง1ครั้งครับ โดยไฟที่ตัวส่งก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยครับและภาพก็จะไปขึ้นหน้าจอเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ก็เป็นภาพในจอคอมพิวเตอร์ของผมตอนนี้เลยเดี๋ยวทดสอบอีกอันหนึ่งที่เป็นตัว USB Type C นะครับอันนี้ก็เสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถือแล้วกันครับเหมือนกันครับไฟสีน้ำเงินจะกระพริบแบบนี้ครับเราก็รอให้ไฟเขาหยุดกระพริบนะครับแล้วเราก็กดลงไป1ทีได้เลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็ขึ้นทั้ง2หน้าจอเลยครับตอนนี้เป็นทั้งหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วก็หน้าจอมือถือของผม คราวนี้ก็จะเปิดไฟล์เปิดภาพอะไรผ่านทางคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือตัวนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวสาธิตวิธีสะท้อนหน้าจอขึ้นไปให้ดูกันอีกสักวิธีหนึ่งนะครับ เนื่องจากเขามี Wi-Fi built-in ที่ตัวเขาเนี่ยเราก็สามารถต่อ Wi-Fi กับที่ตัวของเขาได้เลยครับ เราก็เข้าไปที่ Wi-Fi ปกติเหมือนที่เราใช้งานทั่วไปเลย เขาก็จะขึ้นชื่อเป็น Wireless 91341A เราก็กดเชื่อมต่อได้เลยครับ พอเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปที่ฟังก์ชันสะท้อนหน้าจอได้เลยครับ หรือถ้าเป็นในมือถือ Samsung ของผมเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น Smart View นะครับสำหรับสะท้อนหน้าจอ พอเราเปิด Smart View ขึ้นมาก็จะเห็นเป็นชื่ออุปกรณ์ตัวนี้เลยครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อได้เลยเห็นไหมครับว่าตอนนี้ได้ทำการแชร์หน้าจอไปที่จอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการใช้งานคร่าวๆก็มีประมาณนี้ครับผมใครที่สนใจอุปกรณ์ชุดนี้นะครับเป็นชุด Wireless Presentation จากแบรนด์ VAVE รุ่น WPS-DUO-KIT ชุดนี้สามารถติดต่อ AudioCity มาได้เลยครับผ่านช่องทางต่างๆที่ขึ้นตามด้านล่างนี้เลยครับแล้วก็ทุกคนสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่เว็บไซต์ของ AudioCity เป็นเว็บไซต์ audiocity.co.th นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ